ไปติดตามเรื่องนี้กันก่อต่อค่ะ แม่ชาวลาวนะคะ ได้ทิ้งลูกสองขวบไว้ในรถค่ะ ซึ่งก็จะนำรถเนี่ยไปซื้อของที่ตลาดคลองถมค่ะ ได้ทิ้งลูกสองขวบ แล้วก็กุญแจรถนะคะ ไว้ภายในรถค่ะ สุดท้ายประตูรถล็อกอัตโนมัติทุกบานค่ะ ทางกู้ภัยเนี่ยได้ช่วยนานกว่าชั่วโมงค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยประจักษ์หนองคายค่ะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ ว่ามีเด็กติดในรถยนต์ ซึ่งจอดอยู่ตลาดคลองถมค่ะ อยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ จึงเข้าไปให้การช่วยเหลือที่เกิดเหตุ ก็พบรถยนต์ อีซูซุ รุ่น มิว เอ็กซ์ สีขาวค่ะ ทะเบียนกไก่พพาน สองสี่ศูนย์สาม นะคะ นครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ จอดอยู่ในที่จอดรถแล้วก็ไม่ติดเครื่องยนต์ภายในนะคะ พบว่ามีเด็กหญิงเนี่ยอายุเพียง สอง ขวบ สาม เดือนค่ะ เป็นชาวลาว ก็เดินไปเดินมาภายในรถค่ะ โดยมีพ่อแม่ที่เป็น พี่น้องแล้วก็พร้อมเจ้าหน้าที่นะคะ พยายามเร่งให้ความช่วยเหลือเป็นการโดยด่วนค่ะ โชคดีนะคะ ตอนนั้นก็คือฝนตกลงมา ก็ทำให้อุณหภูมิในรถเนี่ยไม่สูงมากนักค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะต้องพยายามใช้ลวดสอดเข้าไปนะคะเพื่อที่จะดึงตัวล็อกออกจากรถค่ะส่วนญาติก็พยายามช่วยเรียกลูกหลานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เด็กพยายามเปิดที่ล็อกประตูแต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะเนื่องจากว่าเด็กอายุยังน้อยท่ามกลางความลุ้นระทึกของผู้ปกครองแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะหลังจากเวลาผ่านไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะจึงเปิดประตูรถออกมาได้คุณแม่ก็รีบอุ้มลูกเข้ามากอดด้วยความดีใจแล้วก็ครอบครัวรวมถึงชาวบ้านที่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆด้วยค่ะ
ค่ะ จากการสอบถามนะคะว่าแม่แล้วก็เด็กเนี่ยพร้อมญาติพี่น้องเดินทางมาจากสปป.ลาวค่ะ เพื่อมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายแล้วก็อุดรธานี ก่อนเดินทางกลับลาวนะคะ ก็ได้แวะซื้อของฝากที่ตลาดคลองถมค่ะ โดยทิ้งเด็กไว้ในรถนะคะ ภายในรถเนี่ยคนเดียวว่าจะไปไม่นานค่ะ แต่ก็เมื่อซื้อของเสร็จเดินมาที่รถ ปรากฏว่าประตูรถนะคะ เกิดล็อกทุกบานค่ะ ทางแม่แล้วก็ญาตินะคะ พยายามช่วยกันเปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จก่อนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยค่ะ ซึ่งใช้เวลานานประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จึงเปิดประตูช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ จึงได้เตือนผู้ปกครองให้ระมัดระวังเมื่อมีเด็กนั่งมาในรถด้วยเนี่ย อย่าปล่อยให้เด็กอยู่คนเดียวค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งอุทาหรณ์นะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของเนี่ยควรที่จะให้ลูกลงไปด้วยดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยคือมิจฉาชีพก็เยอะอะคุณภาวิตาถ้ามิจฉาชีพแอบซุ่มอยู่อย่างเงี้ยขับรถเราออกไปแล้วลูกเราก็ติดไปด้วยจะทำยังไงอา
ใช่ ค่ะ อา เออก็เกิดอันตรายขึ้นเองก็เอาเด็กๆไปด้วยเนาะอืม
ใช่ค่ะ อืม